แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็มาอัปเดตคิวงานแล้วก็อัปเดตโพสต์ของน้องไรอัลกาจบัณฑิตให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับทราบกันค่ะ คิวงานของน้องไรอัลกาจบัณฑิตวันนี้นะคะ น้องก็มีถ่ายรายการชิงร้อยชิงล้านค่ะ หกโมงเย็นวันนี้ก็รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม รอเป็นแรงใจหน้าจอค่ะ แล้วก็อัปเดต สอง โพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ โพสต์แรกเมื่อ สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ อยู่ตรงไหนแล้วมีความสุข เราก็อยากอยู่ตรงนั้นไปนานๆ แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิต ส่วนโพสต์ที่สองก็ของเมื่อคืนนะคะ ยี่สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมา รอยยิ้มไม่ได้แสดงถึงความสุขเพียงอย่างเดียว แต่รอยยิ้มยังแสดงถึงความเข้มแข็งของหัวใจด้วย คืนนี้นอนหลับฝันดี แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิต โพสต์นี้ก็จะเป็นโพสต์ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ รวบยอดทีเดียว สอง โพสต์เลยค่ะ แต่โพสต์ทั้งสองโพสต์ในวันนี้ก็มีความหมายมากๆ เป็นแรงผลักดันเป็นพลังบวกนะคะสำหรับโพสต์ของน้องไรอันแต่ละโพสต์ ขอบคุณพลังบวกจากโพสต์ของน้องไรอัลกาจบัณฑิต ขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาค่ะ